กราบสวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับผมจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมีนนะครับลัคนามีนหรือเกิดเดือนมีนาคมก็ได้นะครับตั้งแต่วันที่1กันยายนจนถึงวันที่15กันยายนนี้มาดูว่าเหตุการณ์อะไรต่างๆอะไรจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านบ้างผมจะใช้ <coughs> โทษทีนะครับผมจะใช้ไพ่พยากรณ์ในการอธิษฐานดวงชะตาของท่านว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับว่า6ใบนี้เหตุการณ์ต่างๆของชาวราศีมีนลัคนามีนหรือท่านที่เกิดเดือนมีนาคมอะไรจะเกิดขึ้นบ้างตั้งแต่วันที่1กันยายน1 2 3 4 5 6 1กันยายนจนถึงวันที่15กันยายนนี้นะครับมาดูมาลุ้นกันดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างคำพยากรณ์ใดๆที่ดีๆนะครับโชคลาภต่างๆก็ขอให้เกิดขึ้นส่วนอันไหนไม่ดีก็ขอเป็นแค่คำพยากรณ์นะครับ ราศีมีนคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่14มีนาคมไม่เกิน13เมษายนโดยประมาณนะครับแต่ว่าผมใช้ว่าอธิษฐานท่านที่เกิดเดือนมีนาคมก็สามารถรับชมรับฟังได้นะครับ แทนข้างบนเบื้องบน กงล้อมหาสมบัตินะครับชาวราศีมีนท่านอาจจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีและรับรางวัลใหญ่1กันยายนนี้ก็ได้นะครับ โอ้โหใบแรกขึ้นมาเบื้องบนบอกมาว่าท่านจะได้ <coughs> กงล้อมหาสมบัติถ้าใกล้ตัวสุดก็คือ1กันยายนนี้นะครับท่านอาจจะได้รางวัลใหญ่โชคใหญ่ก็ได้หรือหลายๆท่านที่เกิดเดือนมีนาคมลัคนามีนหรือราศีมีน ต้องการที่จะขายที่ดินบ้านพร้อมที่ดินหรือที่ดินเปล่าหรืออะไรต่างๆของท่านนี่คือกงล้อมหาสมบัติทรัพย์ใหญ่ไพศาลใหญ่ที่สุดใน78ใบเลยนะครับ โอ้โหโชคดีจริงๆนะครับชาวราศีมีนขอให้เกิดขอให้เกิดขอให้เกิดขึ้นนะครับ ราชินี Queen of Cup นะครับความเป็นอยู่ค่อนข้างสุขสบายเรียบง่ายนั่งรอคอยกงล้อมหาสมบัติอยู่นะครับชาวราศีมีน โชคต่างๆจะวิ่งเข้ามาให้เลือกแม้กระทั่งโชคสัตว์สองเท้าคู่บุคคลนะครับท่านใดที่ ค่อนข้างเจ้าเสน่ห์อยู่นะครับอาจจะมีช้อยเข้ามามีคนเข้ามาให้ท่านเลือกพิจารณาดูว่าบุคคลคนใดเหมาะสมกับดวงชะตาเรานะครับเราต้องเป็นคนเลือกนะครับเราอย่าเป็นตัวเลือกนะครับราศีมีนต้องเป็นคนที่เลือกนะครับอย่าเป็นคนที่ถูกเลือกนะครับหรือโครงการต่างๆที่คิดว่าจะทำอะไรต่างๆก็อาจจะได้ทำขึ้นมานะครับโชคต่างๆถ้วยทองเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับ ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับหรือถ้ามองไปเรื่องการปฏิบัติธรรมท่าน บางท่านอาจจะใช้ขันติบารมีมา ทานบารมีมาแล้วขันติบารมีมาท่านอาจจะต้องใช้ปัญญาบารมีศีลบารมีก็คือบารมีข้อต่างๆข้ออื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมก็ได้นะครับ <coughs> ตึกถล่มนะครับตึกถล่มนี้ผมจะทำนายว่าสิ่งที่ไม่ดีต่างๆคนที่คิดร้ายหรือสิ่งที่ไม่ดีต่างๆก็จะพ้นออกจากตัวตนท่านไป ผมเองคนหนึ่งนะครับที่อธิษฐานว่าสิ่งไม่ดีต่างๆสิ่งไหนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือสิ่งที่ติดขัดถ้าไม่ดีต่อดวงชะตาของข้าพเจ้าไม่ได้เกื้อหนุนก็ขอให้มีเหตุให้พลิกผันผ่านพ้นออกไปถ้าสิ่งใดเป็นบุญกุศลเกื้อหนุนกันก็ขอให้มีวงโคจรเข้ามานะครับ นี่คือสิ่งที่ไม่ดีต่างๆคนที่คิดร้ายไม่ดีต่างๆก็จะแพ้ภัยตัวเองไปนะครับท่านจะได้รับการช่วยเหลือเกื้อหนุนหรือดาวคู่รักท่านจะมีโชคก็ได้ท่านใดที่มีคู่รักคู่ครองอยู่แล้วโชคอาจจะเกิดขึ้นกับดาวคู่รักคู่ครองของท่านอีกกรณีหนึ่งก็ได้นะครับในมุมกลับนิดนึงก็คือดาวคู่รักคู่ครองของชาวราศีมีนหรือท่านที่เกิดเดือนมีนาคม ญาติของแฟนญาติของคนรักท่านอาจจะมีเกณฑ์เจ็บป่วยหรือสูญเสียก็ได้นะครับแต่ผมจะตีความหมายไปในทางที่ค่อนข้างที่จะเป็นแนวโน้มที่บวกนะครับก็คือสิ่งไหนไม่ดีสิ่งไหนที่ไม่ดีกับตัวตนเราก็จะถูก ล่มสลายออกไปนะครับชาวราศีมีนกงล้อมหาสมบัติอยากได้จังเลยโชคดีเบื้องบนบอกว่ายังไงท่านก็จะมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่แน่นอนนะครับ โชคสามชั้นมาพร้อมกงล้อมหาสมบัตินี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของชาวราศีมีนลัคนามีนหรือท่านที่เกิดเดือนมีนาคม โชคสามชั้นถ้วยทองสามถ้วย อาจจะได้โชคทั้งการเงินลาภลอย สิ่งที่รอคอยอาจจะสำเร็จ ค้าขายอะไรก็มีเกณฑ์ได้กำไรพอสมควรได้ส่วนต่างในเชิงบวกมีคนเข้ามารักมาชอบ มีคนเข้ามารักมาชอบไม่พอคนที่มารักมาชอบก็เป็นที่ถูกอกถูกใจท่านจริงๆนะครับหรือท่านอาจจะได้งานใหม่ งานที่ถูกอกถูกใจหรือได้ทำอะไรหรือเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆเลยนะครับชาวราศีมีนผมอยู่ราศีสิงห์ขอย้ายมาราศีมีนด่วนๆในครึ่งเดือนแรกนี้นะครับ เรามาดูกันต่อนะครับว่า <coughs> แล้วเหตุการณ์ต่างๆอะไรที่ดวงชะตาไพ่ชี้แนะว่า3อย่างนี้ควรระมัดระวังหรือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นพิเศษขึ้นมาอีกกับชาวราศีมีนนะครับ3ใบนี้นะครับอยากย้ายราศีจริงๆเลยกงล้อมหาสมบัติเป็นสิ่งที่หมายปรอง 1 2 3 3ใบนี้นะครับเหตุการณ์ต่างๆอะไรจะเกิดขึ้นนอกเหนือจากกงล้อมหาสมบัติและ โชค3ชั้น ดวงดีขั้นเทพจริงๆเลยนะครับ บางอย่างอาจจะวุ่นวายหน่อยนะครับอาจจะวุ่นวายขัดแย้งหรือท่านอาจจะมีโครงการหลายๆอย่างที่อยากจะทำหรือถ้าดวงชะตาท่านค่อนข้างเรียบร้อยสิ่งรอบข้างก็อย่างว่าละครับโชคกับเคราะห์ชอบมาด้วยกันท่านเองอาจจะเรียบร้อยดีแต่รอบข้างท่านอาจจะงอแงก็ได้นะครับ โครงการต่างๆหรือสิ่งที่รอคอยนี่คือความฝันความหวังและก็ความสำเร็จด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับบุญกุศลนำพาไม่มีเหตุบังเอิญแน่นอนในเรื่องของโชคลาภย่อมมีเหตุของการกระทำมาก่อน ทานะบารมีเป็นบารมีข้อแรกที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ทรงสอนไว้ว่า ก่อนที่จะทำบารมีข้ออื่นเราต้องมีทานะบารมีทานคือการให้ที่เป็นรูปธรรมก็คือทั้งให้อาหารการช่วยเหลือการเกื้อกูลไม่ใช่เฉพาะสมณชีพราหมณ์นะครับให้กับบุคคลรอบข้างให้กับคนใกล้ตัวเราแม้กระทั่งใกล้ตัวตนสุดใกล้ตัวตนเราเมตตาตัวเองก่อนก็คือให้ตัวเองเป็นคนดีให้ตัวเราเองละความชั่วการให้ที่เป็นรูปธรรมก็มีการให้ที่ เป็นนามธรรมก็คือการให้ก็คือการละออกจากสิ่งที่ชั่วร้ายการละออกจากนิสัยที่ไม่ดีการละออกจากความตระหนี่ถี่เหนียวการละออกจากความผิดบาปต่างๆอันนั้นก็คือการให้คุณงามความดีเข้ามาอยู่จิตใจเราเพราะว่าท่านก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วมาดูกันนะครับชาวราศีมีนลัคนามีนหรือท่านที่เกิดเดือนมีนาคมสิ่งที่โกโก้พ่อมดน้อยพยากรณ์ไปจะเกิดขึ้นกับท่านมากน้อยเท่าไหร่หรือบางท่านอาจจะมีบางเรื่องที่อยากจะถามตัวเลขที่ชอบพรุ่งนี้จะใช่หรือเปล่าจะใช่ตัวเลขที่เบิกโชคหรือเปล่าถ้าท่านเลือกโกโก้1โกโก้2หรือจะเลือกโกโก้3ก็ได้นะครับอันนี้กงล้อมหาสมบัติขั้นเทพเลยนะครับถ้าท่านเลือกกองที่ได้10แดงนะครับ10แดงนะครับท่านมีเกณฑ์สำเร็จสมปรารถนาในสิ่งที่ท่านต้องการ1 2 3เลือก นี่คือโกโก้1นะครับท่านใดที่เลือกโกโก้1นะครับ10ดำนะครับพลังงานหรือตัวเลขที่ท่านชอบอาจจะยังไม่ใช่ตัวเลขที่จะเบิกทรัพย์ได้ก็ได้นะครับหรืออาจจะมีเกณฑ์ติดขัดอยู่ก็ได้นะแต่ท่านที่เลือกโกโก้2ขอแสดงความยินดีกับท่านนะครับ10แดง2ใบเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องน้องใหม่โกโก้พ่อมดน้อยทำช่องมาตั้งเพิ่งทำช่องมาพฤษภาคมนี้เองนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจขอให้คำพยากรณ์กงล้อมหาสมบัติเกิดขึ้นกับทุกๆท่านนะครับโชคใหญ่3ชั้นเกิดขึ้นกับทุกๆท่านคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ